ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้เรามาตาม ข่าวความฝันน้องแอนฟีวน้องแอนฟีว คนน้อยๆตัวน้อยๆนะครับน้องแอนฟีวสี่ห้าขวบ ฝันเนี่ยมาเล่าความฝันบอกตาตาก็จะปล่อยความฝันให้ว่าน้องแอนฟีวฝันแล้วเขียนเลขว่ายังไง เรามาตามลุ้นว่าได้เลขแล้วนะครับสองตัวสามตัวน้องแอนฟีวฝัน ตัวน้อยฝันนะฝันยังไงเราไปฟังความฝัน ที่เล่าให้ตาฟังสืบทอดมาอีกทีหนึ่งว่าฝันว่ายังไงทุกคนเดี๋ยวเรามาตามครับผมผมมาเจอคุณลุงของตาเอ็นฟิลพอดีครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ตาเอ็นฟิลนะครับนี่ครับตาเอ็นฟิลนะครับ ทุกคนนะครับอยู่ดูแลทุเรียนที่นี่นะครับ ก็ทราบข่าวว่าหลานฝัน แล้วบอกแล้ว
ครับฝันว่า
ฝัน อืม
ตา ทำกระท่อมใหม่แล้วก็เทปูนเห็นเลขเขาว่า เห็นในในตัวเสาอ่ะปักเสาแล้วก็เห็นเลข
แกเล่าความฝันไว้บอกตาว่าไงนะ
ครับ เอ็นฟีก็ว่าหนูหนูฝันว่าตา ทำกระท่อมใหม่แล้วก็เทปูน แล้วไม่รู้ใครเขียนเลขไว้เห็นศูนย์สองเก้าแกบอกอย่างนี้เลย อ๋อฝันจริงนะครับเพราะว่า
อืม
แกฝันนะแอนฟิลเป็นคนฝันไม่ใช่ผมนะ
ครับ
ว่าหรือทำกระท่อมใหม่หรือกระท่อมนี่แหละออกแล้วก็ทำใหม่แกว่าเห็นเลข อันนี้ ความฝันของแกเล่าบอกผมผมก็โอ้เข้าท่าต่อเด็กฝันนะ
อ๋อ
แต่แกไม่ไม่ถูกก็รายงวดเหมือนกันนะไม่ไม่เข้า
แต่งวดนี้เรามาตามอีก
ครับงวดนี้ความฝันของแก
ความฝันน้อง
อืม
ครับแกเล่าความฝัน ว่าผมทำกระท่อมใหม่
ครับ
แล้วก็ยกเสาใหม่แล้วก็เห็นเลข ที่เทปูนนะบอกเห็นเห็นกับปูนนะที่ ในเสาเสา
อืม
เสาปูนนะแกบอก
ครับยุทธที่ไหนตอนฝันเนี่ยหยิบมาจากไหนถึงมาเล่าความฝัน ตาพามา
แกมามาจากบ้านเพราะว่าผมจะชวนแกมาอาบน้ำใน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 ถังนี้แหละ
ครับ
อืม
อาบน้ำ ประมาณห้าโมงผมผม
ครับผม
ไอ้กระท่อมนี้มีที่อยู่ไหมกระท่อม
พามาจาก ครับไอ้ตอนนี้ห้องครัวครับ
อ๋อ แต่ว่าทำ
ทำกับข้าว
ทำตรงนี้บอก
ครับเขาว่าฝันตรงนี้แหละเขาขึ้นไปแล้วก็เล่าบอกผมว่า
อ๋อ
เออทำกระท่อมใหม่นี่รื้อออกแล้วก็ทำใหม่นะ
อืมครับ
แต่ว่าเห็นเลขในใน
เห็นเลขเลย
ครับเห็นเลข ถามตัวตรงเลยแกบอก
สามบอกสามตัวตรง
โอ้สามตัวตรงเลย
ครับศูนย์สองสองสองเก้า
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
แกย้ำแล้วย้ำแล้วย้ำอีกศูนย์สองเก้าชัดนะตา
ท่านผู้ชม อืม
อืม ย้ำแล้วย้ำอีก
ครับเหมือนเหมือนกับมีคนคว่ำปูนอย่างงี้คว่ำหัวเสายังไงเอ
โอ้ทำมือให้ให้ด้วย
ครับ
แกก็ทำมือ
เห็นเลขเห็นเลขชัดมากครับ
อ๋อ
ไม่งั้นเขาไม่บอกหรอกนะผมไม่ได้ถามนะเด็กมันฝันนะ
ครับ อืม
ผม นั่งกินข้าวพอดีอาบน้ำเสร็จแกก็ขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าแกขึ้นไป
ครับ
ตาหนูหนูฝันว่าตาทำกระท่อมใหม่นะมีเสาซีเมนต์นะเทเทปูนนะเห็นเลขศูนย์สองเก้ามีคนยกความไปความมาเห็นแต่เลขศูนย์สองเก้าก็ว่า
ครับ
ความไปความมาด้วย
อืม <coughs>
ครับ
อืม
คว่ำไปคว่ำมา
ครับ
น่าจะให้
เป็นหก
น่าจะ
คู่อืม
ได้นะ
น่าจะเป็น
เสาอ่ะ ปูนเสา
ศูนย์สองเก้า
อ่าใช่
ครับ
หกกับเก้าตัว
มีคาที่รองตรงนี้นะ
ครับครับอืม
น่าน่าจะแก้ฝันเห็นคนเลยมามาช่วยทำอย่างนี้นะ
อืมครับ
เห็นตาด้วยทำมาว่า ผมก็โอ้เข้าท่าก็เลยเด็กฟัน
อืม
ครับเดี๋ยวเอา ลงเลยเขียนไว้ยังครับเอามาโชว์นะครับ
แค่นะครับ
เอาเขียนเลขไว้แล้วนะครับเอามาโชว์
ครับพอลานบอกปุ๊บแค่ไปเลย
เขียนไว้เลยนะครับโอ้
นี่เขียนไว้เลย
ครับ
ทับไว้เลยครับนั่ง
ก็ลืม
โอ้นั่งทับไว้เลย
ทับไปเลยเอา
แอนฟิวฟัน
ครับนี่
นี่ครับตัวนี้นะทุกคน
นี่ครับท่าน
สวยนะเลขนี้
เลขสวยจริงนะ
พอดีลุงที่มาเมื่อกี้คนขาวๆอยู่ในเมืองแกซื้อถูกเลขเอ็นฟิวสองเก้าลอตเตอรี่ไปแล้ว
อ๋อซื้อไปแล้ว
แกเล่าบอกครับซื้อไปแล้วคนที่มาเมื่อกี้ที่กลับ
อืม
ซื้อไปแล้วอ๋อ
มาถูกกับเลขเอ็นฟิวพอดีความฝันของเอ็นฟิว
ซื้อไปแล้วนะครับ น้องแอนฟิลตัวน้อยๆนะครับเป็นหลานของตา
อืม
ให้เลข
ก็เคยถูกเนาะหลายงวดเหมือนกันเอ็นฟิวสามสามตัวตรงสี่งวด
ครับ
อืม
แล้วก็สองตัว
น้อง
สองตัวก็หลายงวดเหมือนกัน
น้องแอนฟิลยังให้เลขตลอดไหม
บางจังหวะก็ให้บางจังหวะก็ไม่ให้แกไม่พูดอ่ะ
อืม
อืมแล้ว
แต่ถ้าความฝันปุ๊บแกก็พูดนะ
อืม
แกฝันปุ๊บแกจะพูดบอกเหมือนที่เมื่อวานที่ผมชวนมาอาบน้ำตรงนี้แหละแกพูดว่าผมฝันเห็นตาทำกระท่อมใหม่อย่างนี้นะ
ครับ
อืม
เออก็มันก็เออเด็กฝันน่าจะ น่าจะตรงหรือไม่ตรงอย่างนี้นะ
ครับผม
เพื่อบางทีเราก็ อาจจะถูกหรือไม่ถูกเนาะก็ความฝัน
เป็นแค่แนวทางความฝันเนาะเด็กเนาะ
ครับของเด็กน้อยแต่งวดมาแล้ว แล้วมาทิ้งช่วงประมาณ
คือให้
เจ็ดแปดงวด
ครับปีใหม่ไทยไม่แน่อาจจะเข้าอีกเลยก็ได้นะครับ
ครับ
อืมปีใหม่
อ่ะ
เพราะว่าเข้าปีใหม่
ช่วงเมษาครับ
เอาลงก่อนก็ได้
ไม่แน่อาจจะ
อ่าปีใหม่ไทยอาจจะเข้าก็ได้นะครับ
เข้าก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ
แต่ของความฝันของตายังไม่ฝันมั้งวันนี้เนาะ
ยังครับยังยัง
ยัง
อืม
เอาเนาะ
ฟันฟันอยู่แต่ฟันว่าเห็นแฟนฟันมาขึ้นแหละแฟน แฟนซื้อไม้กระดานอัดเออกระดานไม้ ไม้เชื้อราไม้อะไรที่ที่มีเป็นพันหน้าหกหน้าเจ็ดอ่ะ
อืม
อ๋อ
สีเขียวสีแดงมาโกงไว้ในบ้านเต็มแต่ไม่รู้ตีเลขอะไรเอ๊ะผมน่าจะถูกเลขบ่นี่ถูกเอ็นฟิวบ่ของเอ็นฟิวบ่นี่
ครับ
เนาะ
อืมไม่แน่ครับ
ไม่แน่
โกงบโรเลยเอ๊ะเมียเราคนจนๆทำไมมีตังไปซื้อไอ้ไม้อัดมาเยอะแท้ฟันนะผมฟันนะฟันเมื่อคืนนั่นแหละ
อืม
ฝันตรงกับน้องเอ็นฟิวฝันว่าตาทำกระท่อมใหม่ด้วยเนาะ
ครับใช่
อืม
อ๋อ
ใช่
ครับ ใช่
ครับก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อ
ครับเป็นแนวทางของเด็กครับ
เพื่อแนวทางเท่านั้นครับ
ครับ
ก็แกพลาดมา
ไป
เจ็ดแปดเก้างวดแล้วบางทีอาจจะเข้าปีใหม่ก็น่าจะ
ต้องใช้วินัยในการรับชมครับ
น่าจะ
น่าจะเข้ามา
เข้ามาครับ
อืม อืม
ลุงก็อยู่ที่นี่ดูแลทุเรียนที่นี่เนาะ
ครับแต่มันก็เคยเข้ามากเลยตอนแกเขียนที่สวนนู้นน่ะเออ
ครับ
อะไรนี่เจ็ดเจ็ดแปดเนาะที่เขียนให้ตะคืนเนาะ
ครับ
เราเราไม่ได้ลงเนาะ เราไม่ลงเออแปดเจ็ด
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลง
ครับแต่เข้า
เข้า
ครับ
แปดเจ็ด โดนแบบเลขยายแจ๊ะนั่นแหละ
อันนี้ก็คือเพิ่งมา
อืม
ผมไม่ให้ลงนะพอลงปุ๊บมันจะไม่ไม่เข้าอ่ะมันมันจะไม่
ตาม
อืม
ออก ก็เลยมันไปถูก แปดเจ็ดของเอ็นฟิว
อืม
แต่ไม่ได้ลงนะอันนี้ความความเล่าบอก
แต่งวดที่ไม่ได้ตามลุงหลายงวด
เนี่ย
<coughs> งวดนั้นลุงก็ถูกได้หลายเป็นหลายหมื่นเนาะตอนนั้น
แปดหมื่น
อืม
แปดหมื่นเต็มเต็ม
ครับ ครั้งที่สองอีก
เกือบเป็น
อ้าว
ติดกันอีกสองหมื่นสี่อีกหกสิบบาท
เกือบ
ที่ที่ว่าถูกสามตัวใช่ไหม
ครับ
นั่นไงครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็
ลอตเตอรี่กี่ใบผิดตัวเดียวจะได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
ครับเจ็ดใบ
เจ็ดใบ
ครับ
โอ้เจ็ดใบ
ผิดแค่ตัวเดียวแต้มเดียว
ตัวเดียวผิดศูนย์ตัวเดียวถ้ามาห้าห้าเบิ้ลแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์โดนและสี่สิบล้าน
ผิดตัวเดียว
ครับ
จะได้แปดใบรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับ
เจ็ดใบโอ้
เจ็ดใบก็สี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
เห็นว่ากระโดดลงจากกระท่อมเลยตอนนั้น
ครับ <laughs>
ขาเกือบหักเจ็บเจ็บขาอยู่เลย
ขนาดขนาดแค่แปดหมื่นคนยัง แซวเลยนะ
อืม
ถูกใต้ดินอ่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่ะสองร้อยอ่ะตัวตรงอ่ะ
ถ้า ถ้า ถ้าสี่สิบล้านเนี่ย
โอ้โห สงสัยจะ
<laughs> เจ้าเลย
แต่ลุงก็ดวงดีกับเรื่องเลขจริงๆนะครับ
แกคนก็ว่าเย้คนนี้ทำไมถูกสามตัวบ่อยแท้เขามีอะไรวะวะ
อืม อืม
ถูกสามตัวถูกเฉียดรางวัลที่หนึ่งบ่อย
ครับแล้วงวดที่สองแปดเก้าสี่ผมก็ถูกอีกนะสามหกสิบบาทอีกสามตัวตรงอีกอ่ะ
ครับ
อืม
นอกจากผลมาจากเจ็ดศูนย์ศูนย์น่ะมาถูกติดกันเลยนะสามตัว
อืม ครับ
มาถูกอีก ที่ออกแปดเก้าสี่อ่ะ
อืม
ครับ
ครับ
ลุงก็
ติดกัน
ลุงก็มีโชคในด้านหวยเนาะ
งวดนี้ งวดนี้ก็ได้อยู่แต่แต่ไม่ลงเยอะแปดห้า
ได้น้อยโอ้ได้น้อยเป็นห้า
ได้น้อยแปด
แต่น้อยอ๋อ
ไม่มีตังค์ซื้อด้วยพวกขาเจ็บ <laughs> ทำงานไม่ได้
ขาเจ็บ
อืม
ถ้าถูกสี่สิบล้านสงสัยจะ โอ้โหนะครับตรงนี้สงสัยจะปิดซอยปิด
ครับ
สวนทุเรียน
ปิดซอย
เลี้ยงอย่างเนี้ย
ทำบุญในวัดเลย
เออทำบุญในวัดเลย
เชิญพี่พันธ์นายอำเภอมาเยอะแยะเลยผมอ่ะนายก
มาหมดเลย
นายกก็ ญาติพี่น้องกับผมเองนายกเงิน
ครับ ครับก็ขอให้งวดนี้เข้านะครับ
ครับ
เลขน้องเอ็นฟิลฝันนะครับไม่เคยมีฝันแบบนี้เนาะ
ครับ
ฝันแปลกๆฝัน
อยู่ๆแกอาบน้ำเสร็จเตรียมเสื้อผ้าขึ้นไปบอกผมในห้องเลยในห้องครัวเลยนะ
ฝัน เลขฝัน
อ๋อ
ผมโอ้สนใจ
น้องเอ็นฟิวครับ
เพราะว่าเลขมันไม่แน่นอน ซองมันมาแล้วไม่ใช่ว่ามันหายมันจะมาอีกมันเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดน่ะเห็นไหมน่ะ
แก
สองสองครั้งเนาะ
อืม ครับ
อยู่ๆแกก็ไปบอกเล่าความฝันให้ฟังเลย
เบิ้ล ครับอันนี้อันนี้ศูนย์อยู่หน้าเนี่ยผมชอบมากอ่ะเพราะว่าศูนย์อยู่หน้ายังยังยัง
ครับ
เราก็ตามหน้าตามหลังเอานะ
ตัดหน้าตัดหลังเอา
การเล่นนะ
ครับเอาลุงมาโชว์อีกครั้งหนึ่งนะก่อนจบนะครับเพื่อเอฟซี
ครับครับ
ดูไม่ทันนะ
นี่ครับเงินฟิวฟัน
<coughs> นี่เลยครับน้องเอ็นฟิลฝันนะครับ
นี่ครับเลขน้องเอ็นฟิวฝัน
เราบอกเมื่อวานฟันเมื่อคืนวัน อะไรนะวัน วันวันจันทร์หรือวันอังคาร
ครับ
นี่
ศูนย์สองเก้านะครับอ่า
เอ็นฟิว
อืม
ใครชอบก็จัดเด้อนะครับวันหนึ่งเออวันที่สอง สอง
สอง
พฤษภาสองห้าหกแปดนะครับทุกคน อ่าสุดท้ายเนี่ยต้องขอบคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ขออนุญาตลำลากันไปลุงครับขอบคุณลุงที่ให้แนวทางนะครับ
ครับขอบคุณครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้มีโชคมีลาภตามเอ็นฟิวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะสาธุสาธุ
โอ้
ผมก็ตามร้านเหมือนกันแหละ
ครับเราก็ได้แล้วทุกคนเลขมานี่เลขน้องเอ็นฟิลนะครับตาเอ็นฟิลก็ดูแลทุเรียนนะครับมาดูเขาทำอะไรกันนะครับก่อนจบครับสวัสดีครับทำอะไรนะ
มาเลยหมุนหมุนหมุนให้ก่อนนะคุณจะเอาขึ้นมานี่
ทำอะไรเนาะนี่เนาะ
มัดโยงลูกทุเรียนครับ
มัดโยงลูกทุเรียน
ต้องโยง
โอ้นี่ครับ
มัดโยงคนพูดไม่ค่อยเป็น
คือไม่ได้มัดคือหมุนน่ะ
เขาเขาต้องโยงแบบนี้เลยครับทุกท่าน
โอ้ต้องโยงแบบนี้บอกครับ
ครับถ้าไม่โยงเนี่ยพอลูกมันโตปุ๊บมันจะ
หนัก
ขาด
โอ
กิ่งหัก้เลยนะ
เอาหมุนอีกรอบนึง
ถ้ากิ่งเล็กๆเนี่ยหักเลย
โอ้
หมุนหมุนตัวนั้นอีกรอบนึง เออเอาเอาเอาตัวนั้นน่ะมัน
ผมอยู่อยู่อยู่ปากใต้มานี่ก็โยงตลอดนู่นมันตัวนั้นเป็นพวงเลยเห็นไหมนะกิ่งหนึ่งอ่ะนู่นนู่น
เป็นพวงไปดูสลุง
เป็นพวงเลยเห็นไหมนะ
ต้องโยงนี้นะ
โยงอย่างนี้นี่
ครับ
ถ้าเราไม่โยงปุ๊บ กิ่งมันจะ อ้อมงององอ
โอ้เนาะ
หักเลยครับนี่นี่เป็นพวงเลยห้าลูกหกลูกมั้งนี่
หาลูกหกลูกเลยตัวใหญ่โอ้
ครับ นี่ไอไอตัวเป็นพวงแบบนี้เขาให้โยงนะทุกท่าน
นะครับ
สวยมากเนาะ
สวยครับ
มันมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะปีนี้มันทำยากเพราะว่าอากาศมันเกี่ยวกับอากาศเรียน
เกี่ยวอากาศดูสิทำไมลูกมันเล็กบ้างใหญ่บ้างในตอนนี้เนาะ
ก็มันมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองอ่ะ
รุ่นหนึ่งรุ่นสองอ๋อ
ครับอันนี้รุ่นที่หนึ่งอันนี้ห่างแย่หลังนี่
ห่างหลังนิดหนึ่งรุ่นสอง
รุ่นที่สองครับ
แดนนั่นก็รุ่นสอง
อันนี้รุ่นที่หนึ่งอ่ะดูหนึ่งบนหัวไปพันใหญ่อยู่นั่นเกือบกิโลเลยนั่น
อู้ เกือบกิโลแล้ว
ครับรุ่นที่หนึ่ง
ครับ
มัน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 ทำยากปีนี้ครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับสภาพอากาศ ทุเรียนนะครับ
ครับอ่ะ
ทำยากจริงๆมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นที่สามก็มีนะ
ลำลากันไปทุกคนนะครับตัวเลขเราได้แล้วนะครับเฮงรวยๆครับผม